มหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในครั้งนี้เราไปกันที่ตลาดเมืองทองเจริญศรีอำเภอเมืองอุดรธานีบรรยากาศสนุกสนุกคึกคักชื่นมื่นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเหล่าดีเจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็พาผู้ชมผู้ฟังสนุกสนานรับของรางวัลกันทั่วทั่วทั้งดีเจแบงค์ดีเจแอนนี่ดีเจนองดีเจกระต่ายดีเจเต้และดีเจเฟรนชิพส่วนบนเวทีนี่เลยเพลงเพราะๆและสนุกสนานจากศิลปินเต้วัชสันเฟรนชิพเสถียรพงษ์จิมมี่สิทธิพลกระต่ายพันนิพาและใหม่พัชรีสนุกกันเต็มที่
มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่จะมาโนมาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าพึ่งระอาหัวใจชายว่างขอเชิญระช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา
กับคนจน หน้ามนก็บ่นว่าเหม็น กอดคนดีขี่เบน เหนื่อยเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโล
โอ้โหเป็นโลสิบสองคน
โอ้ยได้ดังนางเอ้ยลามานอนนาน้ำบ่อายสิขอแต่งน้องละพาเจ้าอยู่นาอยู่ตบยาลมพัดเย็นเย็นเห็นหมูฝูงวัวควายดกกาวันอองถือเอาของเอาเหไปวานแล้วก็ปลาซอยอายสายตาจ้องใส่กันให้เจ้าคันป่าคอในสายสิงมปลาเข่งอยู่เคียงเฮียงไก่
ถึงสันดานเก่าบ่ได้ขันยังเอานิสัยลายใจบ่หูจักพอมาใส่ยังหักผู้ใดบ่เป็นยังหักเล่นเล่นนาดานบ่อายเอานิสัยเก่ามาใส่ออกลาออกลายบ่หูจักอีก ยังอ่ะ ถึงสันดานเก่าบ่ได้ก็อย่าเพิ่งมั่นใจ
แย่แล้วแก่ละ ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเมาละมีลูกคอยนักอาพัดที่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การชกตั้งแต่เราโตยังพาดูกันไป
และในคราวนี้ในตลาดหน้าแผงตั้งแต่ต้นตลาดยันท้ายตลาดก็มีผู้โชคดีไม่ต้องจ่ายค่าตลาดเพราะมีผู้ใหญ่ใจดีจ่ายให้
การล้วงเลย สาม ไอ้หนูใจดีขอบคุณครับขอบคุณครับ แจ็คพอตค่าแพงห้าร้อยบาท เย้ เย้ ถึงถึงมาถึงถึง รับไปเลยครับ แจกค่าแผงฟรี ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่จ๋าโอ้ดีจังเลย ให้เลยดีกว่ากันขอบคุณครับ ซาร่า
ซาร่า
ตัวยามารินของสหรัฐอเมริกาปวดหัวเป็นไข้ต้องมีซาร่าเออก่อน
ซาร่า อ้าว อยากแจก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเมีย ไปแล้วเล่นอะไรไม่ดูเลย
คุณมิน คุณมิน หนึ่งสองสามมาขอบคุณครับ
เฮ้ยเอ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 ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกสนานกันเต็มที่ทั้ง เอฟ ซี ของศิลปินและ เอฟ ซี ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซันซิลคู่หูคู่นวดมีฉันต้องมีเธอมีแชมพูต้องมีครีมนวดเพื่อผมนุ่มลื่นสวยสิบเท่าเส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทยเส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนยาหอมเทพจิตตราห้าม้าอมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจชื่นใจหาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทยซาร่าตัวยามาลิงครอดสหรัฐอเมริกาปวดหัวเป็นไข้ซาร่าไทยประกันชีวิตมรดกเพิ่มพูนสำหรับผู้สูงอายุจากไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตกาแฟโกลโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้กาแฟโกลโบริสดชื่นไปกับคุณฟาร์มาโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพและตลาดเมืองทองเจริญศรีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีและครั้งต่อไปกิจกรรมของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจะเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรอย่าลืมฟังและติดตามจากช่องทางต่างๆของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ